สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจ้าเป็นกาผ้ามวนเด้อจ้าเด้อ ลงทงลงทาหากินหาอยากเด้อจ้าไป แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกเขามาแล้วก็อย่าอย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อมื้อนี้ยายก็ไปหายามรอบอีกเนาะจ้าเนาะไปรุ่นเบิ่ง สิหมานบ่เนาะจ้าเนาะไป ยามยามรอบก็ยามรอบเลยเนาะจ้าเนาะ ไปพี่น้อง ดิ้นรนกันไปสั่นเลยเนาะจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ วันที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อให้มันหมานกันทุกคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้วันที่หนึ่ง ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ซื้อ ซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ให้มันหมาน ให้ร่ำให้รวยเมื่อจุผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อไป นี่ ได้ค่ะ สิไป ยามเนาะจ้าเนาะไปรุ่นเบิ่ง หาตามฤดูกาลชีวิตไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้น หากินไปเรื่อยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะไป โอ้ย ยายก็ย่างยากเจ็บแข้งเจ็บขาเนาะจ้าไปลุ้นเบิ่ง เด้อจ้าเด้อเบิ่ง บรรยากาศยามเช้าหมอกพี่น้องเอ้ยหมอกลง น้องบัดนี้ ฮอดแล้วฮอดแล้ว เออ เออ ลุ้นมึงเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้วันรวยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้วันรวย
วันหมาน
วันหมานเด้อมื้อนี้ให้มันหมาน มื้อนี้มื้อวันที่หนึ่งหลีกออก
อ่าโอ้ย
วันรวยวันรวย
หมานอีหยังอีหยังครบว่ะ
เออป่า โอ้ย
ปู
กระปูครบ ป่าตาย เออ เออ ได้คุไม้ตัวนี่พี่น้องเอ้ย คุไม้ เพื่อนเอามาให้โอ้ย นี่ปลาตายตัวหนึ่งเอาทิมเลยเถาๆเด้อเอาทิมเลยเด้อเดี๋ยวอู้เดี๋ยวก็ปูสองตัว โอ้ยมื้อนี้สิหมานบ่น้อพี่น้องรุ่นมึงเลยจ้าเด้อ <laughs> บอกว่าหมานสำใดเอาสำนั้น ก็มีมือหมานมือบ่หมานเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออเอาทิมเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องไปรุ่นเบิ่งบัดนี้ กำลังแต่เตเว่นกำลังสิขึ้นเนาะจ้าเนาะ เออแสงทองอลามเลยพี่น้อง ไปไปหลุนต่อเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ ถอกออกหลายแล้วตาทองว่ายับถอกออกทวน ถ่วมหัวต่ำเลยเหรอพี่น้องเห็นบ่ เออ
อยู่เทิงกระแทกกันยัง
<laughs> เห็นบ่อยู่เทิงกระแท่ เที่ยงอันนี้ เนาะพี่น้องเนาะเออ ไปหลุนต่อเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮา ตื่นเช้าก็ทำมาหากิน ดิ้นรนไปสู้ไป <laughs> พี่น้องสิถือกี่บ่เนาะหลังที่สองนี่น้ำบ่ค่อยไหลมาจ้าเนาะฝนมันก็เศร้าตกล่ะ
บ่เห็นปลาลีนเลย
เออเออ
บ่บื้นบ่
เออนั่นได้แต่กระปู
ปูกระไตที่
เออ เออ
ปูมันกระไตจังซี่กับ
พ่อเด็กปนก็เอาไปเถอะเนาะพี่น้องเนาะไปมื้อนี้
ปนกับปูกระแสบคือเก่า
เออ ปนกระปูเจียวผักกระแสบ
ไข่
ไอ้
หัวมันโขงใหญ่แล้วมันลงมามันครบหมดเลย
ปืดนั่นพี่น้องสี่ตู้ยามจดน้ำเศร้าไหลพุ่นเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ยามจดให้พี่น้องมาให้พี่น้องว่ายามแต่หลอบแต่หลอบก็ยามยามหลอบก็ยามหลอบเลยเนาะพี่น้องเนาะลุ้นเบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อ <laughs> ยามพอได้กินได้อยากพอได้ปนได้หยังเนาะจ้าเนาะหากินอีสีชีวิตบ้านเฮาไปใจก็หาไปรอเฮือนนี่เลยจ้าไปรอหน้านี่เลยจ้าเออไปให้มันมันแน่พี่น้องเอ้ยได้กระปูสีโตตัวนี้ดิ
มีแม้แต่บ่
โอ้ยน้ำบ่ไหลเลย พี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้ดอกเนาะ
น้ำคืน
ใจก็สิได้กู้ออกแล้วบ่เสาเอ้ยใส่ไว้อยู่ก่อนนั่นบ่มีอีหลีพี่น้องโอ้ยมื้อนี้อยากจะได้กินแหวอยู่ <laughs> ไปฝนบ่ตกน้ำมันเศร้าไหลบ่ได้กินดอกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอ้า
บ่แล่นบ่ คืนแล้วพี่น้อง
เออเห็นบ่บ่ไหลเลยน้ำเอ้าค้างไว้นั่น
อีกตัวหนึงพี่น้อง
ถือ <laughs> โอ้ยถือถือกินหยังล่ะเฒ่า
สามโต กระปูป้า
นะเอ้า
สองอย่าง
นั่น
ตกลง
เออไป
นะให้พี่น้องเบิ่งนั่นน่ะนะป้าโตหนึง
นี่บ่พี่น้องโอ้สามสี่หลังละยังบ่ทันได้พอกินอยู่เออได้ก็ได้ป่นนี่ป่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> น้องอีกหลังนี่ถืออีบ่เนาะเนาะมื้อนี้เนาะน้ำมันบ่ไหลเนาะเฒ่าเออเอา
นั่นแหละ
เออเอายกนั่นอุ้ยพ่อปนอยู่ซ้ำแขนเด็กหน่อยเนาะเฒ่าเนาะอือมานมานเอ้ลงหน้าลงหลังอ๋อโอ้มื้อนี้ตัวนี้บ่ถือกระปูเนาะเออเกือบเต้นออกอืมเดี๋ยวเนาะพี่น้องน้ำบ่ไหลแต่ขังเบิ่งอีบ่โดนก็ได้เฮ็ดหลุมเนาะพี่น้องเอ้ยน้ำบ่ไหลแล้วฝนก็ลิ่นๆฝนก็สิเช้าตกล่ะมื้อนี้มือสิรวยบ่เฒ่าจังบ่ถือว่ามื้อนี้ได้พอปนเก่าหั่นตัว
รวยบุญรวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม โอ้ยเอาเบิ่งรุ่นเบิ่งสิหมานอยู่บ่ เออแต่เท่าแล้วเท่านั้นเลยเนาะพี่น้อง เออ ไม่หยังล่ะเขาคือดำดำ
ปู
ตีบ่แต่กบบ่แต่หยัง อือ แต่เท่าไรก็เท่านั้นเท่านั้นจ้ะเนาะ เออ
ไข่ สองตัวมันขบกันไว้อยู่
ป๊อด เออ
นะ
นี่เออเอาออกยากอีหลีพี่น้องเอ้ย เออ ขนาด
นั่น
นั่นเห็นบ่มันคบกันไว้อยู่พี่น้องเอ้ย เป็นผัวกับเมียมันตีเท่า โอ้มีแต่ตัวผู้ <laughs> อืม ไป นั่นเห็นบ่พี่น้องได้ปนอยู่เนาะจ้าเนาะ ยังหลังหนึ่งเด้อจ้าเด้อรุ่นเบิ่งเด้อจ้า อือ เบิ่ง พี่น้อง ไม่หยังเฒ่าคือจังมันเป็นจังซี่ เขาหยังมันเป็นหยังใหญ่ใหญ่แมงมุมเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องใหญ่แมงมุม ใหญ่แมงมุมอยู่ในป่าข้าว ไปลุ่นเบิ่งเด้อจ้า ให้มันมานในเด้อ หลังนี่ จ้าเด้อ น้ำมันบ่ค่อยมีเนาะฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย อืมน้ำมันไม่ค่อยมีฝนไม่ตก น้ำบ่ไหลมันก็บ่ถือกเนาะพี่น้องคันฝนตกมาน้ำไหลมันก็ถือก ไปลุ่นเบิ่งหลังนี่เบิ่ง ให้มันมานในเด้อ <laughs> ไป ลุ่นเบิ่ง มันมันในเด้อ
ปู
หลังนี่
หลังนี้เอาปูเนาะพี่น้องครับมันบ่ได้ปลาก็เอาปูแล้ววะ
โอ้ยปาดปาดปาด มื้อนี้ได้ถือโอ้ยหลังนี่ เอเล่เลยพี่น้องปูดนี่ พี่น้องหมานหมานนี่เอเล่เลยทั้งปูทั้งปลาเลยโอ้ยมาหลังสุดท้ายเนาะพี่น้อง ปาดปาดแต่สิบ่ได้พี่น้องจริงสะไพซิงอยู่นิ่งๆนะขุดปู่ขุดยาสะไพขอเมาวันเดียวผัวหนีเที่ยวไม่ยอมกลับมาอุ้ยพี่น้องเอเล่เลย นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นั่นว่าแต่สิบ่ได้แกล้งลงทั่ว เออเออเห็นบ่ นี่หมานหมานหมาน เออเอาออกยากพี่น้องเอ้ยเออ เออ
มันบ่ลวงพี่น้องมันครบ
อืม พี่น้องปื๊ดเอเล่เลยพี่น้องนี่ เออนี่บัดสิได้ก็บ่ยากเนาะจ้าเนาะ
เออ
นี่เห็นบ่เบิ่งติล่ะน่ะ เมื่อถึงยังเท่า
ยังอยู่สอง
ยังสองตัวนะป๊าดพี่น้องนี่
สาม
มามามาเอาไปแกงด้วยจ้าเด้อ อืด นี่พี่น้อง
ลงนั่งเนี่ยยังอีก
แล้วมืดยังอีกทีมู้ยว่าจะมืดแล้วนี่เอเล่นี่คู่เลย อะ โจกนี่ อือ ระวังข้ามือได้เถอะ
โอ้อยู่ดีแท้
เอ้ยม่วนม่วนม่วน โอ้ยมีปูเอาปูทั่วเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่พอได้แกงอยู่เนาะจ้าเนาะมามาเอาในยายเด้อจ้าเด้อแกงหนึ่ง ได้แกงหนึ่งแกงบางใหญ่พุ่นแม่ อุ้ยแสบแสบได้ปูเลย เงื่อนเฮา เนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาบัดนี้ ได้หลายอยู่เอาบัดนี้ยายกะ สิให้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะยายก็สิจบคลิปเนาะพี่น้องนี่ยายสิจบคลิปในเงินหน้านี่แหละจ้า ปาดปาดปาด อืม ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดเพื่อกำลังใจให้ยายแน่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ขอให้แพทย์ครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้า มื้อนี้มือโศกมัน <laughs> ให้มันมันกับสุคนเด้อจ้าเด้อไปคนไหนเพิ่นมัก ซื้อคนไหนเพิ่นมักเล่นเนาะจ้าเนาะลอตเตอรี่เนาะจ้าเนาะก็ให้ถือมันหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้าไป ยายเข้ามา ในสวนเบิ่งเห็ดอีหยังเถ่าคะเบิ่ง เห็ดนมแมวเนาะเถ่าเนาะ เห็ดเมาแต่ท้องว่ากินบ่ได้เด้อจ้าเด้อป๊อด หลายหลาย พูนเป็นขาวๆอยู่สองพูน เนาะเถ่า